สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนนางรอง วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งประกอบไปด้วย 1. สะอาด 2. สะดวก 3. สบาย 4. สุขลักษณะ และ 5. สวยงามค่ะ
โดยภายนอกนะคะ จะประกอบไปด้วยสภาพแวดล้อมที่น่าใช้บริการค่ะ โดยโรงเรียนของเรานะคะ จะมีทั้งห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย และห้องน้ำ LGBTQ ไว้สำหรับทุกๆ คนค่ะ โดยทางโรงเรียนนางรองของเรานะคะ ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สุขาดีมีความสุข หรือ Happy Toilet ค่ะ ก่อนเข้าใช้บริการนะคะ ทางโรงเรียนของเราได้มีรองเท้าไว้สำหรับเปลี่ยนก่อนเข้าใช้บริการ เพื่อความสะดวกและสะอาดด้วยค่ะ เชิญชมด้านในได้เลยค่ะ
แล้วเมื่อเข้ามาในห้องน้ำแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าพื้นของห้องน้ำมีความแห้งสะอาดน่าใช้บริการค่ะ และในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของอ่างล้างมือ อ่างล้างมือของเรานะคะ มีความสวยงามสะอาดน่าใช้บริการค่ะ และมีระบบน้ำที่พร้อมใช้ตลอดเวลา และมีสบู่ล้างมือ และทิชชู่ที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ เพื่อความสะดวกสบายของนักเรียนค่ะ และทางโรงเรียนยังได้ติดตั้งกระจกทั้งแบบบานเล็กและบานใหญ่ เพื่อให้นักเรียนสามารถตรวจสอบเครื่องแต่งกายทุกครั้งก่อนออกจากห้องน้ำค่ะ
มาในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะ เรามีความปลอดภัยและเพียงพอต่อการใช้งานค่ะ และเรายังมีกล้องวงจรปิดติดตั้งในส่วนที่เป็นพื้นที่สาธารณะค่ะ เราจะไม่ล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ เพื่อความสะดวกสบายให้แก่นักเรียนค่ะ มาในทางนี้นะคะ ห้องน้ำของเรามีประตูที่แข็งแรงทนทานค่ะ และสุขภัณฑ์ของเรานั้นยังมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันค่ะ ทั้งแบบนั่งชักโครกและแบบนั่งยอง เรามีการติดตั้งถังขยะในทุกๆ ห้องน้ำค่ะ มาในทางนี้นะคะ เรายังมีโครงการจากสภานักเรียนโรงเรียนนางรองค่ะ โดยการนำกระดาษมารียูสใช้ห่อกระดาษผ้าอนามัยนะคะ เพื่อนักเรียนหญิงทุกคนในโรงเรียนค่ะ
ค่ะและในห้องน้ำของเรานะคะ ยังมีระบบน้ำประปาสำรองนะคะ เพื่อให้นักเรียนของเรานะคะ มีความสะดวกสบายต่อการใช้งานน้ำประปาค่ะ และในบรรยากาศโดยรอบของเรานะคะ เราจะเห็นได้ว่าห้องน้ำของเรานะคะ มีความโปร่งโล่งสบาย และมีอากาศถ่ายเทตลอดเวลาค่ะ เนื่องจากเรามีช่องระบายอากาศ และมีพัดลมที่ทำให้พื้นแห้งตลอดเวลาค่ะ และในส่วนนี้นะคะ เรายังมีไม้ประดับและใบเตยนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องกลิ่นหอมและความสวยงามของห้องน้ำเราค่ะ
และต่อไปนะคะ เป็นห้องน้ำชาย เชิญไปดูฝั่งนู้นได้เลยค่ะ
ในส่วนของห้องน้ำชายนะครับ จะเหมือนห้องน้ำหญิงเลย คือจะมีรองเท้าสำหรับให้นักเรียนเปลี่ยนเพื่อความสะอาดของพื้นห้องน้ำในการใช้บริการครับ เชิญชมด้านในเลยครับ
เช่นเดียวกันกับห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำชายของเราจะมีกระจกไว้เพื่อส่องดูความเรียบร้อยของตัวเอง และยังมีอ่างล้างมือเพื่อใช้ทำความสะอาด ซึ่งเป็นไปตามหลัก5สและยังมีการตกแต่งภายในที่สวยงามน่าใช้อีกด้วยนะครับ
ห้องน้ำของเรายังมีระบบพัดลมเพื่อช่วยทำให้อากาศถ่ายเท และทำให้พื้นแห้ง และยังมีระบบไฟเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับนักเรียนที่เข้ามาใช้บริการ และยังมีระบบน้ำสำรอง เพื่อที่จะให้นักเรียนใช้เมื่อเกิดเหตุน้ำขาดแคลนและสุดท้ายยังมีช่องระบายอากาศ เพื่อทำให้อากาศถ่ายเทอีกด้วยครับ ต่อไปเราจะไปดูห้องน้ำ LGBT กันครับ
ครับในส่วนของห้องน้ำ LGBTQ นะครับจะมีไว้เพื่อสนองความต้องการของนักเรียนเพศทางเลือกที่มีอย่างหลากหลายในปัจจุบันนะครับ ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยจะมีลักษณะเป็นไปตามมาตรฐาน ซึ่งเหมือนห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมี สะอาด สะดวก สบาย สุขาลักษณะ แล้วก็สวยงามครับ
และนี่นะคะเป็นห้องน้ำของโรงเรียนนางรองทั้งหมดที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามโครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ค่ะ เย้